สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับผม MixxSpoil อีกครั้งใน MixxSpoil ครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวสุดเข้มข้น ที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานทางศิลปะ ความรักอันซับซ้อน และบาดแผลที่ฝังลึกจากอดีตกับภาพยนตร์เรื่อง The Brutalist ครับ ผมจะเล่าเนื้อหาให้คุณฟังแบบละเอียดยิบทุกเหตุการณ์ ทุกความรู้สึก และทุกรายละเอียดสำคัญ เพื่อให้คุณเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด ราวกับได้ดูหนังด้วยตาตัวเองเลยนะครับ คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าศิลปินผู้ยิ่งใหญ่หลายคน สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกออกมาได้อย่างไร บางครั้งเบื้องหลังความงดงามนั้น อาจซ่อนความเจ็บปวด ความสูญเสีย และบาดแผลจากอดีตเอาไว้ The Brutalist จะพาเราไปรู้จักกับสถาปนิกผู้มีพรสวรรค์ ที่ชีวิตของเขาต้องเผชิญกับเหตุการณ์สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ และการดิ้นรนเพื่อสร้างสรรค์ผลงาน ที่สะท้อนจิตวิญญาณของเขา พร้อมกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและเปราะบางครับ เอาล่ะครับ ได้เวลามาเจาะลึกเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่อง The Brutalist ซึ่งดูเหมือนจะเป็นภาพยนตร์มุ่งเน้นไปที่ชีวิตของสถาปนิกในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังจากที่สงครามโลกครั้งที่สอง สิ้นสุดลงไม่นาน ทั่วทั้งยุโรปยังคงได้รับผลกระทบจากความเสียหายและร่องรอยของความเจ็บปวด พระเอกของเรื่องคือลาสโล ทอธสถาปนิกเชื้อสายฮังการีน ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์เลวร้ายในค่ายกักกัน Concentration Camp เขาต้องทิ้งชีวิตเก่าในยุโรป และอพยพมายังอเมริกาพร้อมกับภรรยาของเขา เออร์ซูล่า หรือที่รู้จักกันในชื่อเออร์ซี่ครับ ทั้งคู่มาถึงอเมริกาด้วยความหวังที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และทิ้งอดีตอันเจ็บปวดไว้เบื้องหลัง ลาสโลมีความฝันอันยิ่งใหญ่ในการเป็นสถาปนิกผู้สร้างสรรค์ผลงานที่โดดเด่น และเป็นที่ยอมรับ เขาใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในตอนแรก เพื่อพยายามสร้างชื่อเสียง และหาเลี้ยงชีพในดินแดนใหม่นี้ เขามุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์สถาปัตยกรรมแนว Brutalist ซึ่งเป็นสไตล์ที่เน้นความดิบ แข็งแกร่ง และการใช้คอนกรีต ซึ่งอาจจะสะท้อนถึงความแข็งแกร่งที่เขาต้องมีเพื่อเอาชีวิตรอดจากอดีตครับ ในระหว่างที่ลาสโลกำลังสร้างชื่อเสียง และพยายามผลักดันแนวคิดทางสถาปัตยกรรมของเขา เขาก็ได้พบกับโซฟี ซึ่งเป็นผู้หญิงที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเขาอย่างมากครับ โซฟีอาจจะเป็นผู้ว่าจ้างรายใหญ่ ผู้สนับสนุนทางด้านการเงิน หรือเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งในชีวิตของลาสโล ที่ภรรยาของเขาไม่สามารถให้ได้ครับ ความสัมพันธ์ระหว่างลาสโล โซฟี และเออร์ซี่ ภรรยาของเขาค่อนข้างซับซ้อน และเต็มไปด้วยความตึงเครียด โซฟีอาจจะเข้ามาเป็นทั้งแรงบันดาลใจ และเป็นตัวกระตุ้นให้ลาสโลประสบความสำเร็จได้ แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างรอยร้าวในชีวิตคู่ของเขากับเออร์ซี่ด้วยครับ ลาสโลต้องเผชิญกับความท้าทายทั้งในด้านอาชีพและความสัมพันธ์ส่วนตัว เขาพยายามที่จะรักษาสมดุลของทุกอย่างเอาไว้ ช่วงนี้ของเรื่องจะฉายภาพการเติบโตทางอาชีพของลาสโล จากสถาปนิกที่ดิ้นรน สู่ผู้ที่เริ่มได้รับงานใหญ่ ๆ และสร้างสรรค์ผลงานที่มีชื่อเสียง แนวคิดแบบ Brutalist ของเขากลายเป็นที่ยอมรับและเป็นกระแสในวงการสถาปัตยกรรม เขาเริ่มมีชื่อเสียง มีเงินทอง และดูเหมือนจะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ครับ แม้จะประสบความสำเร็จในอาชีพ แต่บาดแผลจากอดีตที่ลาสโลและเออร์ซี่ต้องเผชิญจากค่ายกักกัน ยังคงตามหลอกหลอนพวกเขา ความทรงจำอันเจ็บปวดไม่เคยจางหายไป และอาจส่งผลต่อสภาพจิตใจของทั้งคู่ บางทีการกระทำของลาสโล หรือความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับโซฟี อาจเป็นเหมือนการพยายามหลบหนีจากอดีต หรือเป็นการแสวงหาบางสิ่งที่เขาขาดหายไปก็เป็นไปได้ จุดพลิกผันสำคัญเกิดขึ้นเมื่อมีเหตุการณ์ที่ทำให้ความลับหรือบาดแผลในอดีตของลาสโลถูกเปิดเผย หรือมีการทรยศหักหลังเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเขากับโซฟี หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันน่าปวดใจ เกี่ยวกับเออร์ซี่ภรรยาของเขาเองครับ สิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อจิตใจของลาสโล และอาจทำให้ความสำเร็จที่เขาสร้างมาพังทลายลง หรือทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับคนรอบข้างต้องขาดสะบั้นครับ หนังจะแสดงให้เห็นถึงการดิ้นรนทางอารมณ์ของลาสโล เมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับผลของการกระทำของตัวเอง และความจริงที่ยากจะยอมรับ มันอาจจะนำไปสู่ความแตกหักในความสัมพันธ์ การสูญเสียสิ่งสำคัญ หรือการที่เขาต้องกลับมาทบทวนชีวิต และอุดมการณ์ที่เขายึดมั่นอยู่ครับ ในช่วงท้ายของเรื่องลาสโลต้องเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมด ทั้งเรื่องราวในอดีตที่เขาพยายามซ่อนไว้ ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลว และผลลัพธ์จากการตัดสินใจของเขา เขาอาจจะต้องเลือกที่จะยอมรับในความผิดพลาดของตัวเอง ให้อภัย หรือแก้ไขในสิ่งที่ผิดไปครับ การเดินทางของเขาไม่ได้มีแค่เรื่องของสถาปัตยกรรมอีกต่อไป แต่มันคือการเดินทางเพื่อค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิต และความสงบสุขในจิตใจครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้อาจจะจบลงด้วยการที่ลาสโลได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ เขายังคงเป็นสถาปนิกผู้สร้างสรรค์ แต่ผลงานของเขาอาจจะสะท้อนถึงการเติบโตทางจิตวิญญาณมากขึ้น หรือเขาสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงและซื่อสัตย์ได้ในที่สุด โดยอาจจะกลับไปแก้ไขความสัมพันธ์กับเออร์ซี่ หรือสามารถปลดปล่อยตัวเองจากอดีตที่ตามหลอกหลอนได้ในที่สุดครับ The Brutalist จึงเป็นภาพยนตร์ที่สำรวจชีวิตของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยมิติ ทั้งความทะเยอทะยาน ความรัก ความเจ็บปวด และการแสวงหาความหมายในชีวิต มันเป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นว่า ความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ผลงานที่สร้างขึ้น แต่อยู่ที่เรากล้าเผชิญหน้ากับตัวเอง และยอมรับทั้งความสำเร็จและความผิดพลาดที่ผ่านมาในชีวิต สำหรับผมแล้ว The Brutalist ไม่ได้เป็นแค่หนังประวัติชีวิตสถาปนิกนะครับ แต่มันคือการที่เราได้เห็นว่า ศิลปะไม่ว่าจะในรูปแบบใด ล้วนแต่เป็นเครื่องมือในการสะท้อนชีวิต และจิตวิญญาณของผู้สร้างสรรค์บาดแผลจากอดีต ความเจ็บปวด ความรัก ความทะเยอทะยาน ทุกสิ่งล้วนหล่อหลอมรวมกันจนกลายเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ ลาสโล ทอส สอนให้เราเห็นว่า ไม่ว่าชีวิตจะพังทลายแค่ไหน เราก็ยังสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ขึ้นมาได้เสมอ และการที่เราจะพบความสงบสุขที่แท้จริงได้นั้น บางครั้งเราก็ต้องกลับไปเผชิญหน้ากับอดีต และเยียวยาบาดแผลที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจก่อนครับ เรื่องราวของ The Brutalist ได้จบลงแล้วนะครับ เป็นการเดินทางที่เข้มข้น และเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก คุณคิดว่าศิลปะมีส่วนช่วยในการเยียวยาจิตใจ หรือสะท้อนความเป็นตัวตนของเราได้อย่างไรบ้างครับ และมีผลงานศิลปะชิ้นไหนที่คุณชื่นชอบเป็นพิเศษ ที่สะท้อนอะไรบางอย่างในตัวคุณบ้างไหมครับ สำหรับวันนี้ MixxSpoil ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าการสรุปภาพยนตร์เรื่อง The Brutalist แบบละเอียดยิบนี้จะทำให้คุณได้รับอรรถรสและเข้าใจเรื่องราวอย่างลึกซึ้งนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดทุก เอ็ก พี ถัดไป และถ้าคุณชอบการเจาะลึกเรื่องราวที่เข้มข้นแบบนี้ ก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณฟังด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน เอ็ก พี หน้าครับ สวัสดีครับ